ครับ
เปิ้นจบเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรอย่างหมดละ บัดเดี๋ยวนี้
ตั้ง
เจ้าของพื้นที่กัน
ครับ คือตัวนี้ติดพรบป่าไม้กับอุทยานครับ ก็ลองมาเป็นผู้ว่าครับ สามารถเซ็นสั่งการ เขาอาจจะมีบอร์ดระดับ กลางและระดับจังหวัดครับ เข้ามาตรวจสอบครับ เพราะว่ามันคือความเดือดร้อนครับ อ๋อ แค่ว่าเมื่อเอาเข้ามาปั๊บเนี่ย กลายเป็น ทุกคนต้องซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ต้องซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามา กลายเป็นผมสร้างภาระให้กับลูกบ้านผมแหม แค่ว่าจะนี้เนาะ ว่าจากที่ไฟฟ้าเข้ามาปั๊บเนี่ย
อย่างเช่น มันกะล่าอยู่ต้นหมู่บ้านเปิ้นก็มีละ หมู่ 20 ปลายหมู่บ้านเนาะ แล้วของเฮาอยู่ตรงกลาง เป็นจะใดมันขัดข้องอย่างไรนะครับ
ทุกคนให้ความร่วมมือ นะครับ แล้วก็เวลาเขาเก็บข้อมูลหรือเก็บรูปถ่ายอะไรเนี่ย ก็อยากจะให้ ความร่วมมือเต็มที่ เพื่อที่จะให้เขามีข้อมูลเพียงพอที่จะอยากจะมาปักเสาไฟให้เราที่นี่นะครับ
มีไฟนี่มันจะยังไงอ่ะ ถ้าไฟใครมานี่ เขาจะซื้อทีวีใหญ่ๆ หม้อหุงข้าว เครื่องซักผ้า จะซื้อละ ว่าเปิ้นนี่เข้าหมดอ่ะ แม่โมนี่มาเข้าอ่ะ ยังไงอ่ะ เลือกนายก จะเข้าอยู่แต่ว่า ใจดีขนาดเลย เลือกใครก็มาได้สักคน เลือกใครก็มาได้สักคน มาให้เลือกนายก
กราบเรียนท่าน สส นะครับ
เดี๋ยวนี้นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับคือ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ แล้วก็ บ้านแม่โมงเย้าเป็นหมู่บ้านหลักนะครับของตำบลวาวี ตำบลวาวีมี 27 หมู่บ้าน บ้านแม่โมงเย้านะครับ ยังไม่มีไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช้นะครับ ซึ่งประชากรนะครับก็มี 112 ครัวเรือน แล้วก็ประชากรก็มี 400 กว่านะครับ ก็ ต้องการใช้ ไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ ซึ่ง ประชาชน ครัวเรือนที่นี่นะครับ มีการ ทำมาหากินด้านเกษตรด้านทำชานะครับ โดยเฉพาะพันธุ์ชาอัสสัมนะครับ แล้วก็ แล้วก็ขาดในการใช้ไฟฟ้าภูมิภาค ซึ่งต้องใช้เครื่องจักรที่ดีในการแปรรูปชา ขาดไฟฟ้าภูมิภาค ซึ่งจะใช้เครื่องจักรในการทำนะครับ
คือตอนนี้เราใช้ไฟอะไรอยู่
ตอนนี้ใช้ไฟแบบคูโบต้าใช้น้ำมันปั่นนะครับ
คือแชร์กระจายหรือว่ายังไงครับหมายถึงว่ามีเครื่องปั่นอยู่
ก็จะเป็น
ตัวแล้วก็มากระจายในหมู่บ้านหรือ
ก็จะเป็นโรงงานชุมชนแต่ละจุดแต่ละจุดครับครับ
ของหมู่บ้านนี้ก่อตั้งมากี่
ประมาณปี 38 ครับ ปี 38 ก่อตั้งเป็นบ้านหลักนะครับ
แล้วมีประชากรเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ประมาณ 400 กว่าครับ 4 ครับ
แล้วสาธารณูปโภคอย่างอื่นเรามีปัญหาไหม
ก็จะมีน้ำบางจุดในช่วงหน้าแล้งจะมีบ้านหย่อมบ้าน ผมเนี่ยจะเป็นหย่อมบ้านบ้านเหนือนะครับ ช่วงแล้งๆเนี่ยอาจจะขาดนะพอดีก็ทำโครงการเจาะน้ำบาดาล ก็ยังติดขัดที่พรบป่าไม้อยู่ครับ
การเจ็บไข้ได้ป่วยนี่คือการไปหาหมอไปอะไรอย่างเงี้ยสะดวกไหม
ก็ยังไม่สะดวกครับ เพราะอันถนนคอนกรีตยังไม่หมดฮะก็ยังเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ
ที่ผ่านมาการยื่นขอความช่วยเหลือ
ก็ในเรื่องถนนก็มีอบตนะครับรับผิดชอบอยู่เป็นบางจุดนะครับจะแก้ไขเป็นบางจุดไป แล้วก็เรื่องไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่ก็ดำเนินการขอต่อเนื่องทุกปีครับ
แต่ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้ครับ
วันนี้อยากจะขออะไรผ่านทางสส
ก็ที่สำคัญที่วันนี้ชุมชนแม่โมงเย้านะครับ ก็อยากได้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนนะฮะเพราะว่าชีวิตประจำวันนะฮะต้องใช้แสงสว่างแล้วก็ใช้การหุงต้มข้าวอะไรทุกอย่างต้องใช้ไฟฟ้าหมดครับ
การต่อเชื่อมจากจุดที่มาถึงตรงนี้เนี่ยกี่กิโลครับ
ถ้าเป็นมังกะล่าก็ใกล้นี้ประมาณ 3 กิโลครับ มาถึงจุดนี้ครับ
รอมานานแล้ว รอมานานแล้ว มาเข้าไฟฟ้า รถเข้าผีแล้ว